สวัสดีครับผมพี่น้องพาพี่น้องซอกแซกมาตามหลืบตามหู้ครับ พาพี่น้องโอ้สวัสดีครับผมโอ้ ครับ มาพอ
ซอยจุ
ครับท่าน
เดี๋ยวอันไปเอา
พิธีกร
อัน แต่ว่าสิไปหยังกับพ่อหลอด
โอ้ยตายบ้านนี่
เดี๋ยวมากินนี่เด้อ
สวัสดีครับผม ครับ
ณแหล่งนี้ที่พักจิต
<laughs> ณแหล่งนี้
พิธีกรโฆษกอีกคนหนึ่งที่
เสียงใหญ่และก็เท่า
ยุคของแสนรักเมืองโคราช
<laughs>
นี่แต่ว่าแสนรักเมืองโคราชก็ยังอยู่พ่อหลอดก็ยังอยู่นะครับ
ครับ
ใครจะไปก่อนใครนะ
คิดว่าผมไม่ไปง่ายหรอกครับ
ผู้มีอุดมการณ์และมีสัมพันธมิตรที่ดีนะ
นะครับ
กับการอยู่วงการบันเทิงมา กับแสนรัก
ขออนุญาตนะครับ
วงการหมอลำก็พ่อหลอดในคนหนึ่งแหละ
เท่าที่เท่าเป็นบ่
ที่เขา
<laughs>
เขา
เขาเอิ้นยัง
ให้ความรู้สึกดีๆ แล้วให้ความเป็นกันเองแล้วก็เวลาพูดจาเนี่ยเปิดตัวนักดนตรีเปิดตัวศิลปินเนี่ย
โอ้
ก็จะมีพ่อหลอดนี่แหละ
ขอบคุณครับ
ก็แสนรักเมืองโคราชเราเปรียบเทียบกัน วงการลูกทุ่งก็ แสนรักเมืองโคราช
แสนรักเมืองโคราช
วงการหมอลำก็พ่อหลอด
พ่อหลอดพ่อยุทธ
นะฮะ
เออ
แล้วก็พ่อยุทธนะฮะวงการนี้แล้วก็พ่อดิษฐ์อีกคนหนึ่ง
อันนั้นมือหนึ่งแล้ว
พ่อดิษฐ์ปฐม
ผมยอมว่าแกเป็นมือหนึ่งเพราะแกอยู่ในวงการนี้
เท่ากันว่าอายุเท่ากันปะ
บอดิดพี่น้องผมอยู่
จะดิษฐ์น่ะประดิษฐ์น่ะ
ครับดิดพี่น้องผมอยู่
เท่าไหร่
ดิดพี่น้องผมอยู่5 ปี
รีบมาเลยเด้อ
ครับประดิษฐ์
ดิษฐ์เท่าไหร่วะ
ดิด
50ขึ้นเท่าไหร่
แหหายอยู่
55 55ถึงอยู่บ่
น่าจะอยู่ประมาณ
พ่อหลอดเท่าไหร่
ผมหาเกาจียางหกแล้ว
สวัสดีพ่อหลอด
ครับผม
นั่นแหล่งดีที่กว้างเจ็บแต่ก็ยังให้ความสนุกสนานกับชุมชนมวลชนได้ character ก็ยังดูแลกันไปนะครับ ก็ติดตาม
ติดตามติดตามฝากติดตาม
มีอะไรก็ไล่ก็ซื้อไล่สกไล่สดก็ชักก็ซื้อจนดูตาตาตาลุนไปทุกอย่าง ให้ใจก็รัก
พ่อยุทธลูกสาวจะมาบ่มื้อนี่
ไป
อีคนสวยทั้งโนนสะอาด
โอ้มีลูก
เคยถามหาข่อยข่อยบ่เคยทักหามันจักเทื่อเด้ แต่อยู่น้ำกันมาอีเวอร์
ลูกสาวพ่อยุทธ
แต่อยู่น้ำกันว่าบ่เคยทักหากันจักเทื่อขันมันมามันก็มาขันมันไปมันก็ไป
โอ้ยเนาะเมื่อวานนี่จังได๋จังไปขึ้นบ้านสิถ่ายอยู่อุดรสิถ่ายอยู่บ้านบ่ว่าก็เจ้าลงมาทางอุดรบ่นะอยู่เมืองเลยก็เจ้าก็ลั่นลงซุมแพพี่แหล้วเนาะเล่นอยู่ขอนแก่นแหม
เออจะเบื่ออยู่ไหน
เจ้าเวอร์ไม่สบาย
อายุเหรอ
หยุดโอ้หยุดหลายวันนะหยุดตั้งแต่วันที่
วันไหน
20หยุดตั้งแต่วันที่20
เหรอ
อืม
แต่ไม่มีกำหนด
ถุงพลาสติก
ยังไม่บอกว่า มาจริงๆแล้วมันน่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้เพราะนั่งรถเข้ามาขอนแก่นก็ต่อมาเมืองพล รถมาเมืองพล
พ่อหลอดไม่ต้องพูดดัดหรอก พูดโคราชก็ได้พูด
โคราชนี่ไม่เป็นเลย
โคราชไม่เป็น
ครับไม่เป็นมาอยู่2 ปีนะ
ก็ไหนโคราชนะ
ครับผมมาอยู่แต่ว่าผมมาอยู่ในค่ายทหาร ผมอยู่สุรธรรมพิทักษ์
ไม่ทำไมฉันถึงพูดโคราชเป็น
อ๋อสุธรรมนี่
ครับ
เป็นทหารอยู่สุธรรม
เป็นอาหารอยู่สุรธรรม
โอ้
รอ23,200
โอ้23 2โอ้ยหน่วยนี่ฝึกนัก
<laughs>
สุดยอดเลยสวย23,200 23,200นี่
ฉันพูดโคราชเป็นเพราะว่าทำงานโรงงานกับ
อ๋อ
ก็ไหน
เพื่อน
เพื่อนในโคราช
เนี่ยโคราชแถวเมือง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
แกจะว่าอย่างนั้น แกพูดโคราชเป็นแกทำงานโรงงานอยู่ก็ไหน
โรงงานอยู่สมุทรปราการ
เออแล้วทำไมพูดโคราชเป็นวะ
เอ้า เออ
อ๋อหมู
งงงง
เพื่อนทำงานด้วยกัน
<laughs> อ๋อ
อ๋อเพื่อนในโรงงาน
มีเพื่อนอยู่ที่นั่น
ตะลุกพักไร่บ้านทับลั่ง
เออทับรัง
นนไทย
เออ
เออ
พระทองคำ
เออ
เออ
ทั้งหมู่บ้านอ่ะบ้านสุนารีราชสีมาเต็ม
เออเอออ๋อ
ปลาหมูไม่ใช่ แกโกหก
เอาแย่
ทำไมเหรอ
โกงยังไง
พ่อยุทธมีผู้สาวอยู่ โค
เออพูดความจริงซะมั่งก็ดี
ได้ได้ได้โอ้กูว่าแล้ว
อย่าไปตัวปลาหมู
กูว่าแล้ว
<laughs>
ตอนหนัดตอนแน่เอาแท้
โอ้ยอยู่ดีๆเกิดทำไมกัน
เอาถามหน่อยถามหน่อย
ทำภาษาฝรั่งไอ้นางสนตีน
เอาถามทีนี้จะถามเหตุการณ์เมื่อคืนนี้
ทำไมเหรอ
ระทึกไหม
มันหลายอย่าง
เออ
หลายอย่าง
ไม่
ทั้งลูกสาวเอื้อนข่อยขึ้นทั้งหัน ไปหอดไปจมไม่ข่อยนางอลองงอก
เออ
เครียดให้พอ
เครียดให้พอ
ว่าพ่อว่าขึ้นไปไง
ว่าปล่อยหลามาถิ่มไว้พะนะวะ
ว่าพอปล่อยลาไว้พะนะ
ว่าอัน
บอกว่าได้ปล่อยขึ้นไปแล้วบัดนี้
เรื่องนั้นไหมเรื่องลี้ลับห้องน่ะแม่เรื่องอัน
โอ้แมนครับ
เจ้าภาพเขาบอกให้ฟังน่ะ
แมน
คนที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือไผคือเจ้าภาพดิ
เจ้าของนา
เจ้าของหน้าเขา
แมน
นั่น
จากบ่แม่นเราเด้ มันต่อหน้าต่อตาทุกอย่างเลย
เออ เออ
เรากันเจ้าของนาที่คนมาสองคนสุดท้ายเห็นวะนั่นแหละคือเจ้าของนา
ครับ อื
เราก็เล่ามาจุดธูปเสร็จนั่นก็ได้เรียนเขาก็ได้เรียนเลยก็บ่มีหยัง
ม พุ่น ขนาดพอยุจุดนี่ยังบ่รับนะ
บ่รับครับ
อืม
บ่รับต้องเอาเจ้าของหน้ากูอย่างเดียว
ธูป ผมไม่ติดอยู่สอง
แกไปจุดแล้วใช่ไหม
ผมก็ลูกสาวก็จุดลูกหญิงก็จุด
อืม
ผมก็จุดแต่ไม่รู้กันในต่างคนต่างก็จุดไป
อืม
อืม
ก็เลย
แต่ของงานมาจุดเอง
เจ้าของนามาจุดเครื่องเสียงถึงดังเมื่อคืนนี่
ใช่ เจ้าภาพ ที่แรกจะตอนมันติดอ่ะเจ้าภาพมาจุด
เออ
พี่ผู้กองน่ะเจ้าของงานเลยแหละที่บอกเขาจะมาเปิดงานน่ะนั่นน่ะมาจุด
อืม
เครื่องมันก็ติดจวดเลยเมื่อลูกสาวขึ้นห้านนั่นแหละ มันได้ขึ้นไปแล้วกำลังสีมิกจวดก็ตีกองตึมตึมตึม2
อืม
บาทเลยมัน
อืม
หายไปอีก
เอาพริกผง
อ่ะสวัสดีครับไอ้ขีเลยยาย
เฮ้ยไปเอาพริกผงฉันจะทำน้ำจิ้มเนี่ย
แล้วที่ว่าเอาพริกผงมาว่างใส่
ใช่ไหม
แล้วก็มานั่งเลย
ไป
แกถือแต่มีพริกผงมาแล้วฉันปรุงเอง
ต้องลืมกันแล้ว
เอาลือก็ลือจ้าแก
เหนื่อยอีก
นี่พริกผงอ่ะ
มัน เป็นตะงึดลีเด้
อืม
นี่ว่าได้ยินพ่อยุทธว่า มันเป็นทางเกียนเก่าเด้
หนังเขียนเก่า
อืม
เมื่อก่อนมันจะเป็นทางเกวียนเก่าที่เขาลำเลียงสินค้า
เขียน มันเป็นป่าไผ่ป่าไผ่เป็นช่องน้อยๆน้ำไหลนี่ไหม
อ่า
แล้วก็แตะก้อนกับเขาเจ้าไล่งัวไล่ควายเห็นปะไล่งัวไล่ควายไปนะเฮาเด้อก็ลัด
อืม
อืม
ก็ไล่สมมติว่าสิมาเฮือนหลังนี่มา ไล่มานั่น ไปล่องไหนขึ้นไป
ไล่เขาข้อเขาลากบ่หรือ
แม่น สิเที่ยวหากันก็ต้องเที่ยวเนี่ยบัดที่นี่แต่กี้คันได้ยินแต่เสียงควายปองแรงปองแรงแต่ได้ไม่เห็นตัวเด้เพราะว่ามันสูงเนาะมันจะเป็นห้วยน้อย
มันเป็นคลองแล้ว
แล้วเวลาไล่ควายเดี๋ยวเขาก็ได้ยินแต่เสียงก็ลองควายปองแปงปองแปงปองแปงแต่บ่เห็นคนดอกเห็นแต่ลิดลิดลิดน้ำปลามันว่า
อืม
เออ
นั่นน่ะที่มันขึ้นวันนี้เจ้าของนาเพิ่นว่าตั้งแต่ก่อนนี่ย่างมานี่คนย่างน้ำก้นบ่เห็นผู้เดียวซั่น
อืม
แต่ก่อนนั่นน่ะย่างมา
ไปใหญ่แล้วนี่
เอามันที่
จริง
มันแข็งแข็งจริงๆเลย
แล้วรถผมน่ะไอ้เครื่องเสียงผมน่ะมันไม่ใช่เครื่องเสียงถอดเข้าถอดออกเด้
เออ
มันเสียบตายอยู่นั่นดิ
อืม
ลำโพงนี่คือเสียบตายไปเลย
ไอ้ที่มันไม่เข้าเนี่ยคือตัวนี้ตัวไอ้ stage box เมื่อคืน stage box ไม่ทำงาน
โอ
อืม้
ดักสเต็ปบล็อกเลย
มันใส่ stage box เลย จนวันนาทีสุดท้ายแผนสุดท้ายก็คือเราเปลี่ยนสายแล้วเปลี่ยนไฟเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนมันไม่ติดจริงๆเราจะยก mix จากหน้าเวทีน่ะมาเสียบอยู่ตรงเครื่องปั่นเลยเมื่อคืนนี้เล่นอยู่ตรงนี้เลย
อ่า
อืม
นั่นแหละ กำลังจะใช้แผนสุดท้ายล่ะมันติด มันขึ้นเขียวเห็นไหม stage box มันจะขึ้นเขียว พอมันขึ้นเขียวปุ๊บ พอมันจะทำงานมันติดบิ๊บบิ๊บบิ๊บมันก็แดงปั๊บพอแดงปุ๊บเนี่ยคือมันจะหยุด ก็เหมือนถ้าคน ICU กันหยุดหายใจอ่ะ
อ่า
พอใจสิขาดมันก็เขียวขึ้นมาอย่างเสีย
โอ้
คือนี่เลยพี่กับน้องก็เจ้าเลยมาเขามาตอนสุดท้ายนะ
ลี้ลับคัก แต่ว่าเขาเจ้างูจักเดียวละเจ้าของที่เขาเจ้าเนาะ
เขาเจ้ามาบอกตะเวนแล้ว
<laughs>
ว่ามันข้างขึ้น
บ่ทางเพิ่นเที่ยวบอกในเด้อผมเลยว่ามันบ่เกี่ยวกับผม
เออ
ที่แรกน่ะ ผู้ไกลล่ะมาบอกพ่อไปจุดธูปบอกเพิ่นน่ะมันบ่เกี่ยวกับเฮา
อืม
เพิ่นก็อยู่เพิ่นเพิ่นก็อยู่พุ่นเนาะหน้าทงพุ่นเนาะ
มันน่าคนละทงซั่นเด้แต่ว่ามัน
คนละแปลง
เป็นอาณาจักรของเพิ่นน่ะนะ
แต่ว่าทางเดียวกัน
มันเป็นอาณาจักรเป็นบริเวณเป็นอันนี้เพิ่น
เพิ่นน่ะบอกเขาไปจุดธูปพ้นจังซั่น แต่ว่านะหม้องงานเฮาน่ะมันบ่ติดมันบ่ติดของมานำกัน
อืม
หน้าคนละธงแต่มันก็ซ้ำอาณาจักรเพิ่นน่ะเพราะว่าเพิ่นอยู่ในโขงนั่นในบริเวณนั้นแม่นหยังน้อมาตั้งขึ้นนี่ติ
คนละแปลง แม่น
เพิ่นก็สิว่าเวทีเขาตั้งขึ้นนี่หยังมาสิ
มันปฐมเดียวกันกับมันล้มใหญ่มาตอนนั้น
บัดโทมกับลมแต่ว่ามันก็ลมนี่ก็ถือว่า มันทั่วภาคอีสานอยู่แล้ววันนี่
แม่น
แต่ว่าอันเครื่องเสียงเขาบ่ดังนี่มันเป็นตาเงินไหล
มันผสมลงเข้ามา
เออ
แต่พอจุดธูป เจ้าของที่จุดปุ๊บน่ะทำไมมันติดล่ะ
อืม
เอา stage box ก็มีจนแจ้งเลยมันบ่อึกบ่อักเลยบ่
ไม่มี สะดุดเลย
บ่สะดุดเลย
เออ
เดี๋ยวไปเฮ็ดน้ำจิ้มก่อนมัน
อ้าวตามสบายครับ
ร้อนหรือยังเถอะ
พอตอนนี้
ได้ไหมเพื่อน
นั่งรถไป
ผมนั่งรถบัส
รถบัสเนี่ย
ครับ
รถบัส
นั่งรถบัสนอนรถบัส
รถบัสใคร รถไป
ของเสียนนท์
อะไรอันนี้ของแท้เลย
ของเส้นนนท์ใครครับ
แกจ้างไอ้บอม ครับ
เอาดีแป๊บนึงไหนมาไหมหน่อยไหม
จ้างเด็กครับ
ลูกไหลมันแข็ง
ลบปิดไฟแล้วปิด
มือ โอ้ยสองมือพอแล้วนั่งรถเหมา
ยังอ่ะ
นั่งไปเพื่อนนั่งเลย
คัน ซ่อม
ก็ถือมาหน่อยไตมัน
มันมีแบบนี้
เอามาให้ไผ
มาหยอดตะไคร้
คือเฮ็ดเป็นมาหยอดตายจากบ้านได้มา
ตายเลยนี่แล้วมีเหลือซ้ำนี่เด้ ไม่ไปซื้อใส่
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงซ้ำนี้ครับฝากติดตามช่องพ่อหลอดระเบิด Official ครับผมขอบคุณมากคร
โอ้หาว่า
มันเผ็ดป่ะเพื่อน
ับ
นี่แหละ